สวัสดีครับ ผมปาล์ม UROX เพื่อนแท้ช่างครับ วันนี้เรื่องตัดหญ้าไม่ใช่เรื่องที่ยากอีกต่อไปครับ วันนี้เรามีเครื่องตัดหญ้า UROX T Series เรามา Open Box กัน ประกอบด้วยอะไรบ้างเนี่ย ตัวเครื่อง ฮะนี่มันล้อ มันมีล้อครับ ที่ชาร์จแบต แบตเตอรี่ มือจับ ประแจสองอย่าง โอ้ใบตัดมีสองแบบ แบบแรกเรียกแบบไนลอนหรือพลาสติกโพลิเมอร์ ใบที่สองก็คือใบตัดเหล็ก ตรงนี้เอาไว้ตัดพวกกิ่งไม้หรือวัชพืชแข็งๆนะครับ นี่กาดนะครับ เดี๋ยวเราลองดูทำอะไรกันได้บ้าง ตัวเครื่องนะครับ มันปรับระดับได้แล้วแต่เลยว่าอยากจะตัดหญ้ายาวสั้นนะครับ ปรับขนาดของก้านได้อ่ะงั้นเรามาดูการประกอบกัน สิ่งแรกที่ต้องดูก็คือล้อ คุณอยากได้ความสูงระดับหญ้าระดับเท่าไหร่เนี่ยคุณเลือกได้เลยครับ ตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่ารูปรับระดับล้อเนี่ยมี 3 รูนะครับ เราเลือกระดับความสูงของหญ้าที่เราต้องการนะครับ วันนี้ผมจะเอาระดับกลางนะครับ ง่ายมากเลยเราใส่น็อตไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาล้อใส่ไปเลย ตรงนี้ถูกดีไซน์ไว้ให้บิดปรับล้อตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมบิดเข้าไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันใช้งานได้แล้วอย่าให้แน่นเกินนะครับ ถ้าแน่นเกินล้อหมุนไม่ได้ว่า แค่นี้ก็จบแล้วใช้งานได้แล้วครับ วิธีการใส่ใบใส่ล้อไม่ใช่เรื่องยากเลย เรามาดูเขามีเครื่องมือนะครับ เราก็บิดตรงนี้ออกมา เราก็ดึงมันออกมาได้ครับ ตรงนี้เราเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะเอาไว้ใส่ที่ใส่ล้อ เราก็เลยต้องถอดน็อตตัวนี้ออกด้วย ทางกล่องก็มีเครื่องมือมาให้เหมือนกัน คราวนี้เวลาเราใส่เนี่ยเราใส่ตรงๆ ให้ตรงกับรูไม่ได้นะครับ มันต้องบิดนิดนึง เหตุผลมันมีล็อกของมัน ปุ๊บแล้วเราก็บิดเข้าไปเลย ให้รูตรงเห็นไหมครับน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ล็อกเข้าไป เรียบร้อยนะครับ แข็งแรงแล้ว ต่อมาเราก็ใส่สีดำ ลงไปปุ๊บ นี่คือใส่แล้ว นี่ใส่เรียบร้อยแล้ว เอาใบวันนี้เราจะตัดหญ้านะครับ เราก็ใช้ใบนี้ สองด้านเหมือนกันใส่ด้านไหนก็ได้ จะเห็น ร่องตรงนี้นะครับ มันเอาไว้ล็อกยึดตรงนี้นะครับ กดให้มันลงเข้าไป อย่าลืมใส่แหวนนะครับ ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ใส่น็อตลงไป ให้แน่นนะครับ วิธีใส่บางใบนะครับใส่เข้าไปในรูหนึ่งก่อนแล้วก็ดึงเข้ามาเพื่อจะใส่อีกรูหนึ่งครับ เสร็จแล้ว เราจะมาใส่ตัวมือจับกันนะครับเราต้องหันคว่ำลงมานะครับเพราะเราต้องเอียงๆอย่างนี้นะครับเราถอดน็อตออกมาเสียบเลย แล้วก็ล็อก เสร็จเรียบร้อย ผมทบทวนการประกอบนะครับสิ่งแรกก็คือเราใส่ล้อก่อนนะครับต่อมาเราใส่ใบใส่บางใบนะครับ แล้วก็ใส่มือจับการใส่แบตเตอรี่ก็เสียบเข้าไปเลยครับง่ายมาก ผมจะแนะนำใบตัดชนิดต่างๆนะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้าไร้สายนะครับตัวนี้เรียกว่าใบตัดโพลิเมอร์นะครับตรงนี้เราใช้บ่อยและใช้ประจำอยู่แล้วใช้สำหรับตัดหญ้าครับใช้แทนเส้นเอ็นนะครับตัวนี้แล้วทนกว่าเส้นเอ็นด้วยนะครับใบตัดบางตอ8นิ้วนะครับตัวนี้ใบตัดบางตอ6นิ้วตัวนี้ก็ใบเลื่อนวงเดือนใบเลื่อนวงเดือนนะครับกับใบบางตอเนี่ยสองตัวนี้มันทำงานต่างกันยังไงนะครับตรงนี้ไว้ฟันนะครับตัวนี้เอาไว้เลื่อยครับใบเลื่อยวงเดือน6นิ้วมันก็จะเลื่อยถ้ากิ่งไม้หนาหน่อยนะครับมันก็จะเลื่อยจนขาดความต่างอยู่ตรงนี้ครับนี่แบตเตอรี่ 21 โวลต์ 3 แอมป์อนะครับเป็นแบตเตอรี่ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะครับตัดต่อเนื่องเนี่ย2ชั่วโมงได้สบายเลยแต่ผมคิดว่าผมตัดแค่ชั่วโมงเดียวผมก็คงเหนื่อยแล้วล่ะครับ ตัวนี้นะครับในการชาร์จนะครับการใช้ไฟครั้งแรกเราก็ชาร์จเลยครับ ให้ประมาณ3ชั่วโมงครับเป็นการกระตุ้นแบตนะครับเมื่อชาร์จเสร็จแล้วนะครับตรงนี้นะครับจะขึ้นเป็นไฟสีเขียวแบบนี้ครับว่าเต็มแล้วนะครับ แต่เมื่อเราตัดต่อไปนะครับในการใช้งานเนี่ยเราก็จะชาร์จประมาณ3ชั่วโมงต่อครั้งครับทุกคนคงสงสัยนะครับตรงนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับตรงนี้เนี่ยใช้สำหรับแบตเตอรี่อีกประเภทหนึ่งคือแบตเตอรี่สะพายหลังครับ เรามาดูกันนะครับน้ำหนักมันหนักเท่าไหร่เครื่องนี้นะครับ เราใช้ตาชั่งกาแฟผมเลยตาชั่งกาแฟของผมเนี่ยมันได้แค่3กิโลนะครับเฉพาะเครื่องเปล่าเราลองมาดูนะฮะ เครื่องเปล่าก็คือประมาณ 1.3 ถึง 1.4 กิโลนะครับ โอเคเราใส่แบตเตอรี่ลงไป เราใส่แบตเตอรี่ลงไปก็ประมาณ 1.7 กิโลนะครับ เรามาดูนะครับทั้งแบตเตอรี่ทั้งล้อทั้งตัวเลยเท่าไหร่ ประมาณ 2.3 กิโลเท่านั้นเองนะครับ